มีดุ้งมีดุ้ง นี่เดี๋ยววันนี้กูจะโกนหัวพนักงานนะไอ้ตากล้อง อันนี้ไม่ได้แกล้งนะ อันนี้คือแม่งสัญญาไว้ ถ้าจีบลูกค้า ถ้ามึงเลิกกัน แล้วกูเสียลูกค้าเนี่ย มันเสียผลประโยชน์กูใช่ไหม มันเสียผลประโยชน์ผมอะสมมุติว่ามันไปจีบลูกค้า แล้ววันหนึ่งมันเลิกกัน ยังไงลูกค้าก็ไม่กลับมาสักร้านผมอยู่แล้ว ผมก็บอกมันว่าถ้ามึงเลิกกันจะทำยังไง มันก็บอกว่า ถ้าเลิกกันเนี่ย เดี๋ยวพี่โกนผมได้เลย คนนี้ผมรัก รักจริงหวังแต่งแน่ <laughs> นี่ลูกค้านั่งรออยู่นี่ดูลูกค้านั่งรออยู่งานไม่ทำเมาหลับนี่เมาหลับกูปลุกตั้งนานเนี่ยกูปลุกจะมาตัดผมให้ตั้งนานเนี่ยไม่ตื่นนี่อันนี้แบตเตอรี่นี้นี่โอ้โหใช้ดีนานแล้วนี่กูสั่งลงทุนสั่งมาใหม่นะ80 กว่าบาทได้เนี่ยใน TikTok ติดตะกร้าด้วยนี่ถ้าใครจะเอาดิตะกร้าข้างล่าง เดี๋ยวกูจัดก่อน จะหากูใจร้ายไม่ได้เพราะกูก็เสียลูกค้าไปอ่ะ <laughs> มีดุ้งมีดุ้ง <laughs> เอ้ยมาดูมาดูดิมาดูมาดูมาดู แหว่งไปแล้ว นี่เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูตอนนี้แหว่งแล้วแหว่งไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปหัวโล้นแน่ <laughs> ไปไป